สวัสดีเจ้าท่านผู้ชมปะกันแล้วเนาะเจ้าเนาะ วันนี้ก็มานวดให้ลูกค้านะเจ้า เป็นครั้งที่3นะเจ้า ลูกค้าบอกว่าปวดน่องแล้วก็แขนนะเจ้าที่ยังค้างอยู่เนาะ วันนี้ก็เลย
ช่วงมีอาการตั้งใดมันก็เจ็บตั้งนั้นนะคะมันไม่มีอาการตั้งน่อง
มา นวดที่น่องให้ลูกค้านะเจ้าแล้วก็แขนนะเจ้า
ก็ต้องนวดน่องนี่
ส่วนต้นคออาการกับบรรเทาแล้วก็ดีขึ้นแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเรามาพอเลยนะเจ้าเนาะว่านวดให้ลูกค้าแล้วอาการจะเป็นจะใดพ่องนะเจ้า
เออ มันนี่จ้าดเลยว่ะ
อืม
คือ
เส้นเนี่ยเนาะ
อืมเออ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  โอ้ยอ่าเฮ้ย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  มันเป็นก้อนมันเราจะเรียก
เออมันเป็นก้อนไงมันเจ็บไงมันเจ็บ
เรียกมันเรียกมันเดิน
อืม
เออเออเออ อืม
ต่อจากนี้ไปก็ให้ลูกค้านอนคว่ำนะเจ้า แล้วก็รีดตรงที่น่องเนาะ เส้นที่ลูกค้ามีอาการนะเจ้า ถ้าลูกค้าเจ็บ เราก็ต้องเบามือนะเจ้า เพราะว่า บางคนก็ ทนเจ็บบ่ค่อยไหวนะเจ้า ตอนนี้ก็มานวดที่แขนต่อนะเจ้า เพราะว่า ต้นคอเปิ้นก็รู้สึกว่าเบาขึ้นเนาะ ตอนนี้ไปเราก็นวดแขนลงมาถึงฝ่ามือนะเจ้า เราก็นวดไปเรื่อยๆนะเจ้า จนกล้ามเนื้อของลูกค้าผ่อนคลายเนาะเจ้าเนาะ
แต่ที่ว่าอันคอนี่ก็เป็นแล้วบ่
อืมขอ
เจ้ามันเป็นอะไรมันหนัก
เออเออเออ เออ อืมไม่พอ โอ้ย โอ้ย แหงเก่ง
ก็มีอาการ มีอาการ
ต่อจากนี้ก็มาแขนข้างซ้ายนะเจ้า เพราะว่าลูกค้ามีอาการ กดทับเส้นประสาทที่ต้นคอข้างซ้ายนะเจ้า เราจะนวดแขนเปิ้นข้างซ้ายลงมาถึงฝ่ามือนะเจ้า แต่ท่านี้เปิ้นบอกว่าดีขนาดเลยเจ้า เอามือวางไว้ใต้ แผ่นหลังนะเจ้า แล้วก็นอนทับลงไปเนาะ แล้วก็ให้หมอนวดนวดตรงแขนนะเจ้า เปิ้นบอกว่าผ่อนคลายจัดหนักเลยเจ้า ตอนนี้เราก็ให้ลูกค้านั่งนะเจ้า แล้วก็นวดคอบ่าไหล่เนาะเจ้าเนาะ
ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเรามาฟังลูกค้าเปิ้นอู้นะเจ้าเนาะ
นั่นแหละถูกดี วันนี้
ว่าอาการเป็นจะใดพ่องนะเจ้า
มันก็เบาดีเนี่ย อาการมันดีขึ้นเลย ทุกครั้งไหน อย่างเงี้ยถูกขนาดนั้นเนี่ย
ตรงเนี้ยแบบ
เออตอนนี้มันเป็นเอ็นเนี่ยไอ้ว่ามันแก้มเนี่ยก้อนนะ
แต่เนี่ยกับที่มันลงมาแค่
มันนึกไปทั่วน่ะ นี่ก็เข็ด เป็น เออเนี่ยอย่างนี้นะ
ลั่นปึ๊บ ถ้ามันลั่นมันดี
นั่นที่มันคล้ายๆเขากดมันตกมันเป็นก้อนน่ะ
วันนี้ก็ปาท่านผู้ชมนะเจ้า มาผ่อวิธีก๋านนวดเส้นกดทับปลายประสาทตี้ต้นคอ เต้าอี้ก่อนเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาก้อยปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า